เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะใกล้กันจนจะจูบกันอยู่แล้วนะบ้าไปแล้วดูสิอีกนิดเดียวจะจุ๊บกันอยู่แล้วอะบ้าหรือไงเนี่ย เอ๊ะ นี่เราอะไรกันเนี่ยนี่ฉันมาอยู่ที่โลกเวทมนต์แล้วเหรอคี นี่นายเหรอเนี่ยใช่แล้วแหละตอนนี้เราอะมาอยู่ที่โลกเวทมนต์แล้ว และนี่ก็คือบ้านเกิดของฉันเป็นไงสวยไหมฉันน่ะอยากพาเธอเข้ามาที่โลกเวทมนต์ตั้งนานแล้วโห จะบอกว่า สวยมากๆเลยคี ฉันไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ย ว่าโลกเวทมนต์มันจะสวยกว่าในหนังอีกอะคือมันดูแบบ มองไปทางไหนก็สวยหมดเลยอะ ทำไมมันดูอลังการขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องไปเจอเจ้าเมืองก่อนเพื่อที่เราจะได้หายจากการเป็นแวมไพร์ใช่สิจุดประสงค์ของเราก็คือเข้ามาในเมืองเวทมนต์เพราะว่าเราอยากจะหายจากการเป็นแวมไพร์นี่นาคีรีบอกฉันหมดแล้วแหละว่าพวกเธอจะเข้ามาที่เมืองเวทมนต์ฮะ เสียงเจ้าเมืองนี่เจ้าเมืองครับ เจ้าเมืองรู้อยู่แล้วเหรอครับว่าพวกเราใช่ฉันรู้อยู่แล้วว่าพวกเธอจะเข้ามาที่เมืองเวทมนต์เพราะว่าคีรีบอกกับฉันไว้ก่อนและนั่นก็คงจะเป็นคนที่ชื่อนิวสินะ ที่นายตกหลุมรัก แล้วก็ไม่ยอมกลับมาที่เมืองเวทมนต์เลย เจ้าเมืองครับจะบอกว่า ใช่ครับ นี่คือนิวเองครับคือว่าตอนนี้จุดประสงค์ที่เราเข้ามาเพราะว่าเรากลายเป็นแวมไพร์ทั้งคู่แล้วเราก็อยากให้เจ้าเมืองช่วยครับโห อย่าบอกนะว่านี่คือเจ้าเมืองที่นายพูดถึงอย่างนั้นเหรอ ทำไมดูสง่างามขนาดนี้ล่ะ สมกับเป็นเจ้าเมืองเหลือเกิน สวัสดีเจ้าเมืองค่ะ ฉันชื่อนิวนะคะเป็นเพื่อนกับคีหืมแน่ใจเหรอว่าเธอสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน ถ้าเกิดเป็นแค่เพื่อนคีจะยอมไปอยู่โลกมนุษย์ตลอดเลยหรือไง ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอสองคนเป็นแค่เพื่อนกันน่ะอ้าวแล้วนายบอกกับเจ้าเมืองว่าเราเป็นอะไรกันล่ะคีฮะนี่นิวอย่าเพิ่งมาถามฉันตอนนี้เลย ฉันว่าให้เจ้าเมืองช่วยเราก่อนดีกว่าเจ้าเมืองครับ เราอยากหายเป็นแวมไพร์เจ้าเมืองช่วยได้ไหมครับฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันจะช่วยได้หรือเปล่าตามฉันมาแล้วกันไปกันเถอะนิวเดี๋ยวสิคี อะ มีอะไรเหรอคือว่าฉันอยากรู้ว่า นาย บินได้หรือเปล่า ถ้าเกิดนายเป็นพ่อมดนายบินได้ไหมอะ <laughs> นี่เธอถามอะไรเนี่ยฉันก็ต้องบินได้สิเธอไม่เห็นหรือไงนี่ที่เมืองเวทมนต์เนี่ยพ่อมดแม่มดบินกันให้เต็มเมืองเลยอยากดูฉันบินหรือไงล่ะได้เดี๋ยวฉันบินให้ดูดูฉันบินแล้วกันนะเนี่ยเป็นไง <laughs> อยากบินได้เหมือนฉันไหมล่ะเธอไม่มีทางบินได้เหมือนฉันหรอกเพราะว่าเธอเป็นมนุษย์ ไปแล้วนะแล้วตามฉันมาแล้วไปตรงน้ำพุนะพอคีเข้ามาอยู่ที่โลกเวทมนต์ดูเท่ชะมัดเลยอะ บินได้ด้วย เห็นแบบนี้ก็อยากบินได้เหมือนกันเจ้าเมืองครับผมมาแล้วครับเจ้าเมืองเจ้าเมืองครับผมมาแล้วเอ๊ะเจ้าเมืองนัดให้พวกผมมาที่น้ำพุทำไมครับนี่นายบินโชว์สาวหรือไงอะฮะ แล้วผู้หญิงของนายอยู่ไหนเอ้ยเจ้าเมืองผมไม่ได้บินโชว์สาวสักหน่อยอะ เดี๋ยวนิวก็ตามมาครับคือว่าผมบินมาก็เลยมาถึงก่อนเดี๋ยวนิวคงตามมา ว่าแต่เจ้าเมืองให้พวกผมมาที่น้ำพุทำไมล่ะครับอยู่ไหนกันเนี่ยคีอยู่ไหนกันน่ะฮะเอ้า อยู่ตรงนั้นนี่ มาแล้วค่ะเจ้าเมืองฉันมาแล้วค่ะทำไมน้ำพุสวยขนาดนี้อะคีอุ้ยน้ำพุสวยมากเลยอะเจ้าเมืองคะ เจ้าเมืองจะช่วยให้พวกเราหายจากการเป็นแวมไพร์ได้เหรอคะแต่ว่าน้ำพุสวยมากเลยอะใช่แล้วแหละฉันจะให้พวกเธอลงไปที่บ่อน้ำพุนี้ซะ เพราะว่าบ่อน้ำพุนี้มันศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าฉันก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะช่วยให้พวกเธอหายจากการเป็นแวมไพร์ได้หรือไม่คีนายรอลงไปก่อนแล้วฉันจะให้นิวตามลงไปในน้ำพุนี้เลยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ตั้งแต่ผมอยู่ที่เมืองเวทมนต์มา ไม่เคยลงไปในบ่อน้ำพุเลย ไปนะปึ๊บโอ้โห น้ำเย็นมากเลยอะ เฮ้ยทำไมในน้ำพุนี้น้ำมันเย็นถึงขนาดนี้ล่ะครับเจ้าเมืองอุ้ยเย็นมากเลยอะยังกับน้ำแข็งเลยอะนิวถึงตาเธอแล้วเธอลงไปในบ่อน้ำพุตอนนี้เลย ได้ค่ะเจ้าเมือง ได้ค่ะ น้ำเย็นเหรอโอเคฮึบโอ้ยอุ้ยน้ำเย็นมากเลยอะเฮ้ยน้ำเย็นจริงด้วยเย็นแบบที่นายบอกเลยคี เจ้าเมืองคะเราให้พวกเราทำยังไงคะพวกเธอสองคนยืนอยู่นิ่งๆฉันจะทำการร่ายเวทมนต์เพื่อช่วยพวกเธอหายจากการเป็นแวมไพร์ได้ครับเจ้าเมืองนี่นิวยืนนิ่งๆนะอย่าขยับจนกว่าเจ้าเมืองจะร่ายมนต์เสร็จโอเคไหมอ๋อโอเคเอาเลยครับเจ้าเมืองพวกผมพร้อมแล้วเพราะว่าตอนนี้พวกผมไม่อยากเป็นแวมไพร์อีกแล้วอะ เดี๋ยวมันจะหิวเลือดอีกอะเอาเลยครับเจ้าเมืองเอาแหละงั้นพวกเธอยืนนิ่งๆก็แล้วกันนะ เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย อ๋อ คี นายเป็นไรอะคี อะไรกันเนี่ย เฮ้ยน้ำเย็นมากเฮ้ยน้ำเย็นมากเลยอะ นี่เธอทั้งสองคนน่ะลุกขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดูหน่อยสิว่าตอนนี้สีผิวของพวกเธอเปลี่ยนไปหรือยังอ้าวนอนสลบสลายรวมร่างกันไปซะแล้วนี่คีนายอย่าไปนอนทับนิวสิ นี่ลุกกันขึ้นมาได้แล้ว เอ๊ะ ดูเหมือนกับว่าสีผิวของพวกเขาทั้งสองคน เริ่มเปลี่ยนสี เป็นสีปกติแล้วนี่ แสดงว่าน้ำพุนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ บวกกับเวทมนต์ฉัน นี่ จะนอนกอดกันในน้ำหรือไงล่ะ ลุกขึ้นมาได้แล้ว เธอสองคนน่ะ โอ้ ลุกแล้วครับ นิวไหนอะนิวอะไรกันเนี่ย เฮ้ยน้ำเย็นมากเลยอะเฮ้ยน้ำเย็นไม่ไหวแล้วเฮ้ยน้ำเย็นมากเลยออกไปก่อนนะเฮ้ยเจ้าเมืองคะน้ำมันเย็นมากเลยไม่ไหวอะ เจ้าเมืองอย่าบอกนะว่าพวกเราหายแล้วเหรอครับ เฮ้ยพวกเราเดี๋ยวนะสีผิวใช่คีนั่นนายทำอะไรอะนี่ทำอะไร ฉันกำลังส่องเงาตัวเองไงว่าสีผิวเปลี่ยนหรือยังเธอมาดูดิฮะจริงเหรอส่องได้ด้วยเหรอเฮ้ยนายสีผิวเราเปลี่ยนเป็นสีปกติแล้วสีผิวฉันไม่ซีดแล้วเว้ยดีใจจังเลยเจ้าเมืองคะเจ้าเมืองขอบคุณเจ้าเมืองมากเลยนะคะที่ช่วยพวกเราหายจากการเป็นแวมไพร์นี่คีพอได้แล้วมั้งล่ะลุกมาได้แล้วมาขอบคุณเจ้าเมืองสิเจ้าเมืองคะดีใจมากเลยค่ะ โอเคเจ้าเมืองครับคือว่า ผมขอบคุณเจ้าเมืองมากเลยนะครับเจ้าเมืองนี่มีพลังเยอะจริงๆอะทำให้พวกผมสองคนหายเป็นแวมไพร์ได้ด้วยอะเก่งมากเลยครับเจ้าเมืองขอบคุณเจ้าเมืองมากเลยนะครับเจ้าเมืองเปรียบเสมือนแม่ของผมเลยครับอะไรนะฉันเปรียบเสมือนแม่ของเธออย่างนั้นเหรอฉันไม่ใช่แม่ของเธอสักหน่อยยังไงซะผมก็ต้องขอบคุณเจ้าเมืองมากเลยนะครับขอบคุณนะครับเจ้าเมืองขอบคุณมากเลย ฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะพวกนายสองคนจะทำอะไรก็ตามใจจะพานิวไปเที่ยวในเมืองเวทมนต์ของเราก็ได้แต่ว่าห้ามอยู่ตลอดฉันให้นิวอยู่ได้แค่1 อาทิตย์เท่านั้นเจ้าเมืองให้ฉันอยู่ในเมืองเวทมนต์ตั้ง1 อาทิตย์เลยเหรอคะแค่1 อาทิตย์ก็ดีใจแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเจ้าเมืองแต่ในระหว่างที่พวกเธออยู่ที่นี่อย่าสร้างปัญหาให้กับเมืองเวทมนต์กันแล้วกันไม่งั้นก็คีนายจะไม่ได้เข้ามาในเมืองเวทมนต์ตลอดไปเข้าใจไหมเข้าใจครับเจ้าเมืองผมน่ะจะพานิวทัวร์เมืองเวทมนต์แล้วก็จะไม่สร้างปัญหาครับเจ้าเมืองดีมากงั้นฉันขอตัวไปก่อนละกันอะไรกันนี่ฉันจะเป็นแม่งั้นเหรอฉันไม่มีลูกสักหน่อยอย่ามาคิดว่าฉันเป็นแม่นะฉันเป็นเจ้าเมืองไม่ใช่แม่ใครทั้งนั้นเฮ้ยนี่เจ้านายไปที่เมืองเวทมนต์กับคีเจ้านายจะหายจากการเป็นแวมไพร์หรือเปล่าเนี่ยฉันก็ภาวนาให้เจ้านายหายจากการเป็นแวมไพร์นะถ้าเกิดเจ้านายไม่หายแล้วก็ต้องกลับมาดูดเลือดฉันแน่ๆเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วก็เจ้านายต้องหายจากการเป็นแวมไพร์นะเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบสงบสุขเอ๊ะว่าแต่ ลองโทรหาแซนดีกว่าใช่แซนงอนฉันอยู่นี่ วันนั้นไม่น่าไล่แซนกลับบ้านไปเลย เดี๋ยวลองโทรไปง้อก่อนดีกว่า เฮ้ย แบบนี้แซนจะแบบว่ารับโทรศัพท์แล้วหรือเปล่าเนี่ย ฮะเบอร์ไหนเนี่ยเปลี่ยนเบอร์บ่อยเหลือเกินน่าจะเป็นเบอร์นี้ละมั้งรับไหมเนี่ยรับเถอะแซน นะนะนะครั้งนี้ฉันตั้งใจว่าฉันจะไม่ไล่นายอีกแล้วฉันจะเป็นผู้หญิงใจเย็นฉันจะไม่ขี้งอนนายรับโทรศัพท์ฉันเถอะนะเฮ้ยไม่รับเลยอะเฮ้ยทำไงดีอะแซนไม่รับโทรศัพท์เลย เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะ เราต้องไปตามหาแซนแซนอาจจะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์หลังนั้นก็ได้ งั้นเราไปหาแซนที่อพาร์ตเมนต์ที่เราเคยไปดีกว่าน่าจะเป็นห้องนี้นะที่ฉันจำได้ห้องนี้แหละอยู่ชั้น7นี้เอ๊ะว่าแต่ทำไมมันดูแปลกๆไปอ่ะเอ้ย ห้องไม่ได้ล็อกด้วยอ่ะขอเข้าไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าไหนๆนายก็เป็นแฟนฉันอยู่แล้วขอเข้าไปแล้วกันนะอยู่หรือเปล่าเนี่ยแฟนเฮ้ยขนมนี้ขายดีจริงๆเลยนะเนี่ยว้าวมีแต่คนกินแบบนี้ฉันรับมาขายเยอะๆดีกว่าขนมนี้มีแต่คนซื้อไปแต่ว่าฉันว่าขนมนี้มันก็อร่อยจริงนะเนี่ยโดริโทสเนี่ยเฮ้ยโอเคจัดเสร็จแล้ว วันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาในร้านบ้างหรือเปล่านะฮะเอ้ยแต่ว่าลืมเอาโค้กลงตู้นี่ไปเอาโค้กใส่ตู้ก่อนดีกว่าโอ้โห ตอนนี้โค้กยังเต็มตู้อยู่งั้นเรายังไม่ใส่ดีกว่างั้นเดี๋ยวไปต้อนรับลูกค้าเอ้า สวัสดีครับคุณเวนิส นี่คุณเวนิสมาทำไมเหรอครับอ๋อพอดีว่าผมอ่ะ จะมาซื้อของที่ร้านคุณน่ะก็จะมาช่วยอุดหนุน นี่ว่าแต่ร้านคุณนี่ดูใหญ่โตขึ้นนะเนี่ย นะผมไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าคุณจะทำได้ถึงขนาดนี้มีร้านใหญ่โตขนาดนี้ฮะแซน คือผมก็ต้องขอบคุณคุณเวนิสนะครับที่ให้เงินทุนผมมา ถ้าเกิดผมไม่ได้เงินจากคุณเวนิสเนี่ย ผมก็คงไม่มีเงินมาทำร้านแบบนี้หรอกครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณเวนิสคุณเวนิสอยากได้อะไรครับเดี๋ยวผมให้ฟรีๆเลยหยิบได้เลยครับผมไม่คิดตังค์นะครับหยิบไปได้เลยครับอ๋อคือว่าฉันไม่ได้อยากได้อะไรหรอกนะ ขนมนี้อร่อยไหมเนี่ยอ๋อขนมนี้เหรอครับจะบอกว่าขนมนี้ขายดีที่สุดในร้านเลยนะครับเอาไหมครับเดี๋ยวผมหยิบให้แฮะขนมอันนี้อร่อยจริงๆนะเนี่ยแซนอร่อยจังอร่อยจริงๆนะเนี่ยว้าวเดี๋ยวฉันเหมาหลายๆถุงเลยดีกว่าอ้าวกินไหมล่ะเดี๋ยวฉันป้อน นี่กินไหม เดี๋ยวฉันป้อนนายนะกินไหมล่ะเอามาเอาปากมาแล้วฉันป้อนมาเร็ว มาเร็วแซนเดี๋ยวฉันป้อนนาย คือผมว่าไม่ดีกว่าครับ ไม่เป็นไรครับคุณเวนิสทำไมล่ะนายรังเกียจฉันหรือไงถึงฉันจะเป็นผู้ชายแต่ฉันก็ป้อนนายได้นะนายจะให้แต่สาวๆป้อนหรือไงฮะแซน งั้นก็ได้ครับคุณเวนิสป้อนผมก็ได้ครับ ดีมากอ่ะอ้าปากนะเดี๋ยวฉันจะป้อนนาย เป็นไงอร่อยหรือเปล่าล่ะฉันป้อนนายอ่ะ <laughs> อร่อยใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าต้องมีคนป้อนถึงจะอร่อย โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยววันหลังฉันแวะมาหานายใหม่ขอให้ร้านของนายกิจการรุ่งเรืองล่ะฉันไปก่อนนะแซนอ๋อ โอเคครับได้ครับคุณเวนิส งั้นเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะครับเอาละฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะมาหานายใหม่ฉันไปแหละอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนนายว่างๆอ่ะนายบอกฉันนะ เดี๋ยวฉันจะพานายไปเที่ยวทะเลโอเคไหมโอเคครับได้ครับคุณเวนิส ดีมากงั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะแฟนฉันไปทำงานก่อนแหละอ้าวมืดเหรอเนี่ยเฮ้ยมืดไวชะมัดเลยฮะทำไมคุณเวนิสมีท่าทางแปลกๆอะเนี่ยอย่าบอกนะว่า คุณเวนิสชอบเราอย่างนั้นเหรอเอ้ยไม่นะแต่คุณเวนิสเป็นผู้ชายนี่เขาอาจจะแค่อยากป้อนขนมเราก็ได้คิดมากนะสงสัยว่าแซนไม่อยู่ห้องแฮะแล้วทำไมแซนถึงไม่ล็อกห้องล่ะ งงจังเลย อะไรกันเนี่ยหูยมีสระว่ายน้ำชั้นดาดฟ้าด้วยอะ เอ๊ะทำไมแซนดูรวยขึ้นขนาดนี้ เมื่อก่อนเขาก็เป็นแค่คนงานคนรับใช้เหมือนเรา ทำไมตอนนี้ดูรวยขึ้นจังอุ๊ยมีไฟตรงนี้ด้วยอะเปิดได้ไหมเนี่ยว้าวพอเปิดไฟตรงสระน้ำสวยจังเลยอะเอ้ยสวยมากเลยเอ้ยแต่เราก็ไม่กล้าลงเล่นหรอกถึงจะเป็นห้องแซนก็เถอะให้แซนกลับมาก่อนดีกว่าถึงจะกล้าเล่นเฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะเสียง เหมือนคนมาแซนหรือเปล่าวะเฮ้ยแซนนะหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยใครอะเฮ้ยเดี๋ยว นั่นใครอะเฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนดีกว่าใครอะใครจะหลบมิดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยใครอะเราเข้ามาในห้องแซนได้ไง อากาศร้อนมากขอเล่นน้ำก่อนละกันอ๋อเอ๊ะใครมาเปิดไฟสระว่ายน้ำไว้เนี่ยฉันว่าฉันปิดนะล่าสุด หรือว่าระบบมันเริ่มไม่ดีแล้ว ช่างเถอะเล่นน้ำดีกว่าโอ้ยน้ำเย็นสะใจจริงๆเลยค่อยหายร้อนหน่อยเฮ้ยหน้าหนาวก็หนาวแค่แป๊บเดียวนายคนนั้นเป็นใครอะทำไมมาอยู่ในห้องแซนได้อะ แล้วดูใส่ชุดเล่นน้ำ น้ำเงินแดงเชียจะมาต่อยมวยหรือไงล่ะนั่นเอ้ยเฮ้ยจะเห็นฉันไหมนะเอ้ยเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่ามีคนจ้องมองฉันอยู่นะ เอ้ยสงสัยคิดไปเองว่ายน้ำดีกว่าโว้น้ำเย็นชะมัดเลยสรุปแล้วหมอนั่นเป็นใครกันแน่เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงใครเล่นน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยเอ้า คุณเวนิสไหนคุณบอกว่าจะไปทำงานไงครับแซนนั่นนาย แสดงว่าห้องนี้เป็นของแซนจริงๆไม่งั้นแซนจะไม่ขึ้นมา แล้วหมอนั่นเป็นใครนะนั่นอ้าวแซนมาแล้วเหรอคือว่าฉันร้อนน่ะฉันก็เลยขอขึ้นมาเล่นน้ำบนห้องนายหน่อย ขึ้นมาไม่ได้หรือไงอ่ะนี่ลืมหรือไงว่าห้องเนี้ยฉันก็ช่วยนายซื้อครึ่งหนึ่งนะ ทำไมล่ะ ลืมแล้วไง ฮะ ห้องนี้ ผู้ชายคนนั้น ช่วยแซนออกเงินครึ่งหนึ่ง ในการซื้อห้องนี้เหรอเนี่ย อ๋อ คือว่าผมไม่ลืมหรอกครับ คุณเวนิส เพียงแต่ว่าผมก็แค่แปลกใจอ่ะ ก็คุณบอกว่าคุณจะไปทำงาน แล้วคุณมาเล่นน้ำอยู่ด้านบน ผมก็งงสิครับ พอดีว่าฉันร้อนอ่ะ ฉันก็เลยไม่ทำงานแล้ว เน่มาเล่นน้ำกับฉันไหมล่ะ มาไหมฮะ มาไหมล่ะ มาเล่นน้ำกับฉันสิ ฮะ มาสิแซน เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ ใกล้กันจนจะจูบกันอยู่แล้วนะ บ้าไปแล้ว ดูสิ อีกนิดเดียว จะจุ๊บกันอยู่แล้วอะบ้าหรือไงเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำดีกว่า คุณเวนนี่ครับ ถ้าเกิดคุณเล่นเสร็จแล้วอะคุณก็กลับบ้านได้แล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเช้าแล้วอะ ตอนนี้คือผมต้องขอนอนก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำงานกลางคืนน่ะ แล้วตอนนี้ผมก็ง่วงมากด้วยอะผมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ ไปแล้วครับ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยตะล่อมยากตะล่อมเย็นเหลือเกิน เมื่อไหร่นายจะยอมมาเป็นคนรักของฉันสักที ฮะ เล่นน้ำต่อก่อนดีกว่า อ้าว จะเช้าจริงด้วยแฮะ เฮ้ย ไปแล้วไม่เล่นน้ำแล้ว เช้าจริงๆด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย จริงเหรอ ไม่นะ ก็เดี๋ยวฉันกำลังแปลกใจว่า ผู้ชายคนนั้น ชอบแซนอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เขาบอกว่า เมื่อไหร่แซนจะยอมเป็นคนรักของเขาสักที เฮ้ย ไม่นะแซน นี่นาย นาย อะไรกันเนี่ย โห คี ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะเนี่ย สวยมากเลยคี เฮ้ย นี่ สวยจริงๆอะ ฉันถึงว่าลูลี่ตื่นเต้นที่ได้เข้ามาที่เมืองเวทมนต์ เพราะว่ามันสวยขนาดนี้นี่เองอะสวยมากเลย เฮ้ย ใช่ ฉันบอกแล้วว่ามันสวย ฉันน่ะ ถึงอยากให้เธอเข้ามาตั้งนานแล้วไง แต่ว่าฉันก็กลัวผิดกฎอะ กลัวโดนเจ้าเมืองทำโทษ นี่ ถ้าเกิดฉันโดนทำโทษ ฉันก็ยอมนะ มันสวยมาก ให้ได้ไม่เห็นกับตาสักครั้ง ว่าโลกเวทมนต์มันเป็นแบบนี้เอ้ยศาลานั่นสวยมากเลยคี <laughs> ดูเธอเนี่ย ตื่นเต้นมากเลยนะ <laughs> ฉันน่ะมีความสุขนะ ที่เห็นเธอตื่นเต้นขนาดนี้อะนิวโอ้ยศาลากลางน้ำสวยมากๆเลยอะโอ้ยอยากให้ที่บ้านฉันมีแบบนี้บ้างจังทำไมมันดูแบบว่าสวยขนาดนี้เนี่ย นี่นิว เดี๋ยวฉันน่ะจะพาเธอไปอีกที่หนึ่งไปไหมฮะ ที่ไหนเหรอ อย่าบอกนะว่า มีที่สวยกว่านี้อีกอะจริงป่ะ ไปสิ ไปเลย ฉันอยากไปเจอ ฉันอยากไปดู ได้ งั้นเธอขยับมาใกล้ๆฉันสิอ่ะฮะ ฉันต้องขยับใกล้นายเหรอ ใช่ ขยับมาสิ จะได้หายตัวไปพร้อมกัน อ๋อ โอเค หายตัวพร้อมกันใช่ไหมอ่ะ ใกล้พอยัง ใกล้อีกอ๋อพอหรือยังล่ะ เข้ามาอีก เธอต้องโดนตัวฉัน อ้าวเอ้ยฉันว่ามันใกล้เกินไปแล้วนะเฮ้ยฉันล้อเล่นนะไม่ต้องใกล้ฉันขนาดนั้นก็ได้เฮ้ยนายนี่นะโกหกฉันเหรอเดี๋ยวจะโดนนะคี <laughs> ฉันล้อเล่นนะอะ ไปที่เมืองอื่นดีกว่าจะบอกว่าโลกเวทมนต์น่ะไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่สวยนะไปเถอะเอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าซีรีส์เรื่องใหม่ของเรามีชื่อตอนว่าความรักคือยาพิษนั่นเองนะคะจะบอกว่าเป็นตอนเกี่ยวกับความรักนั่นเองแต่ไม่ได้มีความรักแค่คู่เดียวอาจจะมีหลายคู่นะคะในซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนหน้าดีกว่าว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปก็อย่างที่ทุกคนได้ดูนะคะว่าแซนนะคะได้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตส่วนตอนนี้คีแล้วก็นิวได้หายจากการเป็นแวมไพร์แล้วและความรักของเขาสองคนนั้นจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันมาติดตามกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับซีรีส์ที่มีชื่อตอนว่าความรักคือยาพิษนั่นเองวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ฮะนั่น <laughs> คีนี่เอ๊ะ แล้วคี พาใคร เข้ามาที่โลกเวทมนต์ เห็นว่าเป็นมนุษย์เหรอ <laughs> นี่นาย รักกับมนุษย์ จริงๆด้วยสินะทำไมมนุษย์ชอบมาแย่งพ่อมด ไปจากพวกฉันซะเหลือเกิน